ติดฝั่งเนี่ย
ในนี้กี่โลวะ
ร้อนหรือไม่ร้อน วางติดหรือเปล่า เอาไม่ได้เว้ย
เอาไปนะ
ติดแน่ฝั่งนี้
ลองมือนะ ได้เปล่า เชอรี่เอาเชอรี่ให้หน่อย เหยียบน้ำแข็ง
ชาลี
แล้ววางยังไงวะ
ฮะ
วางยังไง
ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ยอมอ่ะค่ะ
ใจจัง
เอา
ไป
นี่นะ
เอา
ดูกล้องเลย ทางนี้
อื้อหือ
ตรงป้าปูใหม่ตรงไหม
ตรงครับ
สองกล้องเลยป่ะ
สองกล้องเลยครับ
จัมสูทสั้นปนยาวค่ะลูกค้าวันนี้มีป้ายใหม่มา cherry
ไป cherry เพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณลูกค้า
เชอรี่ cherry สวยมาก
บอกเลยว่างานเขาใหม่ผ้าสวยผ้าสะอาดนะครับ
สั้นปนยาวสั้นเสมอหูก็มี
อัน ป้ายใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะฮะงานใหม่ป้ายใหม่นะ โอ้ยผ้าสวยจริงครับคุณลูกค้า
สะอาดมากเอามาขายแบบว่า
ผ้าสะอาดจริงนะฮะ
เนี่ยลูกค้า
ราคาเบาๆ
ไซส์กำลังดีเลยลูกค้า
คุณลูกค้าครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ยช่วยคอมเมนต์อะไรสักแก้วหน่อยครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เอามาช่วยเย็บผ้านี่
คอมเมนต์ไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ยพี่
ไม่เป็นไร เนี่ยสวยลูกค้า
วางไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกค้าก็เอง
สวยมาก ใครที่เห็นอยู่นะครับช่วยคอมเมนต์สักอย่างหน่อยครับผม
เนี่ยน่ารักลูกค้า
ฉันชอบดื่มกาแฟหวานน้อย แต่อร่อยมาก
ครับ
ฉันมั่นใจเนสกาแฟซองม่วง ด้วย
ใจมาเราไม่ต้องสนใจคอมเมนต์
เดียว
21
เจ็ดอะไร
สั้นปนยาวนะคะลูกค้าเห็นชัดไหมอ่ะ
เนี่ยแก้มตู้ไหนไว้นี่เจ็ด
ผ้าสวยมากนะ
ผ้าสวยผ้าสะอาดงามใหม่นะคุณลูกค้า
เนี่ยลูกค้าน่ารัก
สวยนะ ถือว่าสวยมาก
สวยจริงๆนะ
เดี๋ยวหนูขยับกล้องให้ลูกค้าเห็นชัดไหมอะมันจะดำๆนิดนึง
ไปใหม่เลยนะคุณลูกค้านี่โอ้ย
เป็นงานแฟชั่นที่หนูปล่อยราคาแบบ 7,300นะจริงๆราคาแพงมากเลยนะคะป้ายเนี้ย
โอ้ยลูกค้านี่ก่อน
cherry ตัวนี้งานใหม่นะ
ขาดู
ของเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ
ขากระดิ่งสวยมาก
ขากระดิ่งขากระดิ่ง
ผ้าใหม่มา
นี่ขากระดิ่ง
ขา เว้ยผ้าใหม่สั้นปนยาวสวยค่ะตัวนี้เชียร์ jumpsuit ให้เอาตัวรุ่นนี้เลย
อันนี้เกาะโอนะ
Everyday look ไปได้ทุกวัน
จะบอกว่าตอนนี้ส่งของไทยอยู่นะ
เอ้ยมีไปได้อีกตัวนี้เป็นเรยอนนะคะ
ตอนนี้ส่งของไทยอยู่นะ
เรยอน
ไม่ต้องรอว่ามันเลยนะวันนี้ก็ส่งให้ได้นะ
รวมผ้า ไปได้อีกนะคะ ลูกค้า ใครที่ยังแบบว่ายังไม่ได้โอนหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ จะสั่งงานมีไปได้อีกเดี๋ยวรอบสุดท้ายไปให้นะ เก็บตกคันสุดท้าย
โอ้บอกเลยว่ารุ่นนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
จะรีบซิ่งซิ่งไปให้เลย
ผ้าคู่ใหม่งานโคตรสะอาดนะรุ่นเนี้ย
โอ้สะอาดสะอาดจริง
ลูกค้าสวย
สั้นปนยาวนะคะลูกค้า
โอ้นี่โอ้ยขาวก็ขาวนะฮะเงาแวบเลยผ้าเนี่ย
สั้นเสมอหูก็มียาวก็มี ยาวแบบกวาดบ้านก็มีสั้นเสมอหูก็มา มาหมดเสือ
ผ้าสวยจริงๆนะผ้าเงาผ้าสะอาดเลยอะ
นี่ยายตาใส่ได้ 2 คนนี่ขายาวมาก
ใช่ลูกค้าสวยมาก สองชั้นสองต่อแขน
นี่ยาวเหมือนกัน
ต่อเอวต่อ
นี่
ชีฟองจ้ะ
ขา อะไร
อะไรอะ อะไรอะยายหนูเรยอนจ้ะเรยอนตัวนี้
นี่
นี่ก็ชีฟองผูกคอนะลูกค้านะผูก
ผูกคอลูกค้าชีฟองขาสั้นจ้ะ น้องเสือ
นี่ สวยสวยเลย
จัมสูทแฟชั่นตัวนี้คอ
อุ้ยน่ารักลูกค้า
โชกคออะไรวะ คอ เนี่ย เขาเรียกคออะไรวะ
คอมิด
โอ้ย
มิดคอ
ซาร่าค่ะตัวนี้
ใช่ป่ะ
สีขาวสวยมาก
อะไร
ตัวนี้จำสวยจริงสะอาดด้วย
น่ารักน่ารักลูกค้า
นี่โอ้โห
นี่
ดูเอาดูเอา
น่ารักน่ารักน่ารัก
นี่ขามันแบบเป็นยับนะลูกค้านะ
มันยับมันยับมันยืดได้อีกนะลูกค้ามันหดเฉยๆมี
มันหดนะ
คือบอกเลยว่ารุ่นนี้คุ้มมากใครได้ไปนะ
เรยอนค่ะ มีไซส์ใหญ่ด้วย
แล้วคืองานสวยมากอ่ะ
เล็กใหญ่ผสมกัน ยายเอาวันนี้นะ
เออผูกคอนะลูกค้า
นี่สั้นผูกคอจ้ะ อย่าคิดสั้นนะ
ผูกแน่นผูก
นี่
เนี่ย
หลวม
โอ้โห
สั้นยาวโอ้ยพี่ตาตัวนี้สวยว่ะ
แล้วแต่นะ โอ้ยน่ารักจังเลยลูกค้า
นี่เนี่ยน่ารักมา ก ผูกอกได้ป้ายนี้สวยมากค่ะ cherry ค่ะ cherry
ผิดด้านอีกโอ้นี่
cherry
สวยเหมือนชื่ออะลูกค้าน่ารักมาก
cherry
น้องเชอรี่น้องเชอรี่
ดึงขึ้นไปนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรนะ
ดึงขึ้นไปนิดนึงได้ไหมคะ
นี่
ขามันไม่สุดอ่ะโอเค ไอ้ชีฟองแดงสวยมาก สีแบบแสบซวง แสบ คาบพริกมาเลย
เอ๊ะ
เออ
คุณลูกค้าครับงานตัวนี้มีไม่ค่อยเยอะนะฮะ
งาม ไม่เยอะมาของเพิ่งมาใช่ป่ะเมื่อวาน
ของเพิ่งมามีไม่ค่อยเยอะนะเอาถ้าใครอยากได้ก็จับไปเลยนะ
พี่ตาทำอะไรอ่ะ
โอ้หาขาหาแขนดู
ดูแขนได้ดูแขนกระดิ่ง
ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับผ้าใหม่งานสะอาดแน่นอนครับตัวนี้
ขาสั้นแขนกระดิ่งด้วย
โอ้ตั้งแต่เปิดมานี่ยังไม่เจอเลยนะ
เสมอหูมา เดี๋ยวเดือนไหนนี่เขาจะเปิดกรงเปิดเกาะนี่เขาต้องใช้จัมสูทว่ายน้ำไปทะเลจัมสูทต้องมานะคะ ใส่ได้ทุกเทศกาลจริงๆโอ้
โอ้อันนี้ขอแล้วกัน
ตัวนี้ก็สวย
น่ารักเนาะ
น่ารัก
ขา เขาเรียกอะไรนะ
ขาคู่หล่อน
ขาคูรอดโอ้ยลืมคำได้แต่พูดไม่ออก
ใบคำค่ะ
ขา
เอ๊ะ
ขาอะไรขานี้ ขาคูรอดคูรอดสวย
เกมอะไรนะมาตามนัด ใบคำเกมมาตามนัด
คนที่บ้านไปซื้อเสื้อใหม่ก็ขอจับเลยนะพอไปถึงก็ถามมือเอ๊ะ ทำไงดีวะจับมือหยิบกลับบ้าน
โอ้
จัมสูทสวยมาก
โอโอก็โอ
มีให้เกาะหรือไม่มีให้เกาะก็จะเกาะเฮ้ยน่า
เอา
เออ
รัก
อันนี้มีสีลูกนะ
ความคานิดๆ
เอา
โอ้ยน่ารักลูกค้า
เฮ้ยน่ารัก มุ้งมิ้งกระดิ่งแมว นะคะอยากดูงานไหนบอกนะเดี๋ยวเปิดให้
นี่
โอ้โหสวยมากลูกค้าดู
เฮ้ยตัวนี้สวยเสื้อนี้สวย
นี่21ด้วยนะ
สีม่วงลายจุก
เอ้ยชอบหวานหวานค่ะช่วงนี้สีม่วงใส่ไปเลยคู่กับ iPhone 14
ใครมีตังก็ซื้อ iPhone นะใครมีตังก็ซื้อ Android ไปนะฮะ
Android ก็แพงเด้อ
Android ก็มีเงินซื้อค่อยเก็บขยะเอาลืมตัวก็ทิ้ง
อาจจะเริ่มแล้ว
เอ้ยตัวนี้น่ารัก เนี่ยตัวนี้ข้างๆเป็นลูกไม้ลูกค้า
ค่อยเก็บเอาไหนที่เขาทิ้งโอ้โหตัวเนี้ย
สวยอีกแล้ว
ยายคอยเก็บเอาที่เขาทิ้งแล้ว
เอางานสวยมาขายถูกอีกแล้ว
เออ
ลำไยว่ะ
ลำยองไปแล้ว
เอางานสวยมาขายถูกอีกแล้วเซ็งเฮ้ยสวยว่ะ
น่ารักน่ารัก
นี่
นี่
อีกด้าน อันนี้มีสารในด้วยนะ
ไม่ใช่เสื้อนะลูกค้ามันเป็นจำสั้นนะคะ
นี่ลูกค้า จำสั้นจำสั้นนะ
พุกไปดูลูกค้า ไปเลยไปเลย
ขาวขาว
แดงไปเหรอไปแล้วเหรอ
ไปอยู่
อันนี้ผูกหลังนะคะลูกค้า สั้นเนาะเสมอหูนะ
นี่ก็เนี่ยขาคล้ายๆคูรอดนะลูกค้า สีแบบแสบตวงมากลูกค้า
ขาใหญ่ ขาใหญ่คูหลอดสวยมาก
สวยมาก อย่าถามว่าสภาพดีสภาพใหม่ทุกตัวเลยนะ
ไม่
ที่ดูมาใหม่มากป้ายอย่างนี้ลูกค้าดู
อันนี้มาพร้อมพวง นิวยอร์กคอมพานีค่ะกับผ้าสะดุ้งตัวนี้แบบหรูหราไฮโซมาก
โหอันนี้ก็ราไฮโซเหมือนกันลูกค้าดู
นี่ขาวจำขาวล้วนค่ะโอ้ยใส่ไปทำบุญค่ะ เทกระจ ทตักบาตรเทโว
ออกพรรษาเข้าพรรษา
ใส่จัมสูทได้
ไม่จะออกพรรษาเลยนี่เปิด
ออกพรรษาใส่ไปไหว้พระทำบุญ
เออ
นี่ก็ทะเลค่ะทะเลเดือด ทะเลเดือดจริงๆสวยมากดูลูกค้าดู ใส่ไปเที่ยวห้างควงแฟนสามีหรือแฟน
บาย โกงคนอื่นไม่ได้เหรอ เปิ้ล
คู่ซ้อมก็ได้ควงคู่ซ้อมก็ได้ไม่ใช่แฟนแต่เป็นคู่ซ้อมค่ะ
นี่น่ารัก คู่ฝึกว่างั้น
คู่ฝึก
เขาเรียกคู่ฝึก โอ้ปากไหลลูกค้าโอ้ยสวยเป๊ะปัง กะละมังตั้งโยนะ
โอ้ยพี่ตากระสอบนี้สวยอ่ะ งาม
งามปลาล่ำปลาเหลือ
ใครมาขอต่อราคาจะตีแม่เปิดถูกมาก
นี่
แดงเอาหัวดำมายิ้มหน่อย
นี่น่ารักลูกค้า
นี่ขาใหญ่ค่ะหลบไปใส่ยังไงก็ไม่รู้
ขาใหญ่ลงไปเหลือแต่ขาเล็กๆ
ขาเละๆน่ารักมาเป็นพวงลูกค้าของแบบป้ายเป็นพวงเยอะมากเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูกค้านะ
เสมอหูค่ะ
เนี่ยมันมีสายนะมัดกันอยู่นะลูกค้านะที่ไม่ขยายอีก
พี่ตากองผ้าขาวที่กี่บาทพี่ตา
20 บาท
โบฮีเมียนค่ะโบฮีเมียน เรยองโบฮีเมียนอีตาดูตัวนี้น่ารักมาก
โอ้ตัวนี้สวยไหมนี่เปิ้ลดู
ขาใหญ่นะ ตัวอกมีทรงด้วยนะ
โอ้ลูกค้าโอ้ยน่ารักมาก
น่ารัก
นี่มีดันอยู่ด้วย
ดูขาสิ
สวยมากสีนี้โอ้ยมีนมด้วย
อุ้ยดู มีนมด้วยนะ
โอ้ยน่ารักน่ารักเปิ้ลเอาไปใส่ เก๋เก๋ ตอนนี้มันสวย เก๋ไก่เก๋ไก่
สายฟอค่ะตัวนี้
เสมอหู ลูกค้ามีแต่ใหม่ๆเลยนะลูกค้าไป
โอ้ตัวนี้มา
สวยด้วยสะอาดด้วย
ตัวนี้ต้องจัด
เอ้ยชอบมากเลยของแบบนี้
นี่
มาแล้วขา
ขา
ของลูกค้าครับอ้าวเราลูกรีวิวแล้วเหรอ
อ้าวเหรอไม่เห็น ใส่ยังไงอ่ะอ๋อกระดุมข้างกระดุมข้างนะคะ
อะไรวะ
สวยค่ะคู่หลอดค่ะตัวนี้ everyday look ได้เลย
นี่ลูกค้าดูแขนตัวนี้ก่อน เก๋มาก
ป้ายนี้ใหม่จริงๆงานใหม่จริงๆกระสอบนี้เลย ชัวร์ ไม่ตกตา
ลูกรีวิวสุก
ตกหูแทน
ลูกรีวิวสุกเก่าเปิด
ฮะ เดี๋ยวพี่ดู อย่า
นี่
สูทเกาหลีหมดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เมื่อเช้าใช่ไหม รีวิวเกาเอ้ยไม่ใช่ สูทไปหมดแล้วนะคะ
โอ้โห
สูทที่เข้ามานะเมื่อวานเมื่อเช้าโพสหรือแอดมินโพสวันไหนไม่รู้เมื่อวานหรือวันนี้
สวยมากลูกค้า
ไปหมดแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเกลี้ยงสูทหมดแล้วนะคะ บางทีหลาย ๆ ตัวที่เราไม่ได้รีวิวแต่ว่าไปก่อนแล้วนะคะ
คุณพี่ครับลูกนี้ไปเลยครับคุณพี่ครับ
น้องๆไปก่อนแล้ว เอาจำสูทก่อนจำสูทสวย
ใหม่มากเนี่ย
ใหม่มากจริง
ใหม่จริงลายพรางจำสูตรสั้นลายพราง
ใหม่กราบเลย
บอกเลยว่ารุ่นนี้ส่งให้ฟรีวันนี้ก็ส่งของไทยอยู่นะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับย้ำอีกที
7,300พอ
7,300 บาทนะรุ่นนี้
ป้ายนี้แพงกว่าเพื่อนเลยหนูบอกเลย
แล้วสวยด้วยลูกค้าขายได้ทุกตัวขายได้ทุก
ตัวนี้สะอาดนะคะสะอาด
นี่
ตัว ขายได้ทุกตัวลูกค้า
ฟุกตั้งแต่มีเมียนี่เป็นอย่างนี้เลยนะไม่มีแรงตลอด
ไม่ปวดหัวเข่า
เข่าถึงกับทรุด
อะไรเนี่ย
พี่ตาทำอะไรอ่ะ
หาไม่รู้แล้วสายเสยอยู่ไหนไม่รู้ลูกค้าเอ้ย
นี่จัมสกอตสวยมาก
หาไม่เจอเลยสายเสยอยู่ในนั้นแหละมันแอบอยู่
มาอีกแล้ว
บอก
iPhone มาอีกแล้ว iPhone 14 ใส่คู่ iPhone 14 ค่ะ สีม่วง
ไปจัดสักขึ้นหนึ่ง จัดไปเลย
ไม่เครื่อง 561
จะได้รีวิวสวยๆหน่อย
นี่ลูกค้าโอ้สวย
นี่สวยมาก สวยจริงตัวนี้สวยจริง
โอ้ใหม่ด้วยใหม่จิ๊บเลยอ่ะ
คือบอกเลยว่าถ้าไปใส่ไปเที่ยวทะเลนะ
ฟุกผ่อนรถให้หมดกันตัวนี้สวย
มีตรง
โคตร
มากจริงสวย
มีดันด้วย
สวย
มาก
ลูกค้า
ตัวนี้ขอได้ไหม
แบนมากเปิ้ล
ขอได้ไหม ขอได้ไหม
ดันได้ด้วย
นี่ไซส์ L
นี่ดันเลย
ขอไม่ได้หรอกขอไปก็ใส่ไม่ได้หรอกตัวเรามันเตี้ย
เตะปากโชว์ลูกค้าเลย
เนี่ยลูกค้าสวย
แล้วมันเลื่อนจริง
ฟุกเนี่ยไม่วางขาไม่ดีๆขารีบหมดแล้ว
นี่โอ้โหมาย้อน
ฮะ
มาย้อนย้อนยุคกับมัดต้องเอาไปย้อนยุคนะ
มาย้อนมาย้อน
มัดแล้วไปย้อน
พี่ตาดูพี่ตาสวยพี่ตาสวย
ป้ายห้อยด้วยไม่ธรรมดาล่ะ
เลยอนลูกไม้ฉลูอุ้ยอันนี้ไฮโซค่ะแดงไวน์
สีเลือดหมูฮะ
แดงไวน์
สวยมาก
สีเลือดหมูครับ
เรียกแดงไวน์ก็เรียกหมูพี่ตาสวยม
สีเลือดหมูครับ
หน้าสั้นหลังยาวลูกค้าโอ้ไปเดินชายทะเลลูกค้า
าก ชีฟองค่ะ โชว์
หน้าสั้นหลังยาวนะฮะชั้นหน้าไม่ถึงหลังใช่ปะ
อกโชว์
นี่ ลูกค้าดูไปเที่ยวชายทะเล
สวยมาก สวยมากจริง จำสูตรนะพี่ตา ตัวนี้รุ่นนี้ ต้องเก็บคุณค่าที่คุณคู่ควรอุ้ยเซ็กซี
ไม่มาก
่ ใส่ทำบุญมาจ้ะ ขาคู่หลอดอีกแล้ว
นี่ลิ้นนี่ สวยมาก
รีนิ่ง
ผ้าลินิน
สะบัดหน่อยสิคุณ
โอ้สวยสวย
ได้จ้าคุณพี่
ขารีบเลย
ไปรีดหน่อยนะลูกค้าเอ้ย
ได้ครับคุณพี่ครับ
เออให้มันดูว่ามีขาหน่อย
ดื่มสปอนเซอร์สดชื่นลุ้นรวยทอง
อันนี้เกาะ
ไหนอะ
ดื่มสปอน
อก
อยู่กับยาย
เซอร์ลุ้นได้ทอง
เกาะอก
สปอนเซอร์สดชื่นรวยทอง
ไหน
stop
ส่งรหัสใต้ฝาลุ้นรวยทองทุกเดือนมูลค่ารวม 2 ล้านบาท
ยังเลย
ถึง 31
เฮ้ยพี่จัมสูท
ยังเลย
ธันวาคม
กระสอบนี้ป้ายนี้สวยมาก
โอ้ยมันกดข้ามไม่ได้ปล่อยไว้
2565 รีบส่งรหัสเลย
เออสวยสีดำเรียบเรียบหรูดูแพง ทำไมมันเยอะจังวะ
ไม่ได้ฟังเพลงไหมไม่ได้
สวยนะพี่ตาสอบนี้
ใช่สวยมากลูกค้าใหม่กิ๊บเลยป้ายเนี้ย
เรามีเยอะป่ะโอ้
นะ
ประมาณกี่ลูก ถึง10ป่ะวะ
ประมาณนี้
สวยมากจำสูตรนี้
สวยจริงค่ะลูกค้า
recommend ค่ะงานแนะนำ
ดู
เสียดายที่ยับ
ดู ดู โอ้โหดูดิ
ลายมันนะแบบ
แมลงสาบตัวเลย
แมลงคงแมลงคอ
ป้ายนี้สะอาดมากค่ะสะอาดมาก
สะอาดแล้วใหม่ด้วยลูกค้า
ราคาแบบสูงนะหนูก็มาขายแบบเนี้ย
แบบทำราคาได้ลูกค้าแต่ละตัวนะ
แต่ว่าพี่เอาไปเปิดแล้วสบายใจหนูบอกเลย
เอาไปทำราคาได้เลยอะลูกค้าดูตัวนี้
เปิดแล้วไม่ต้องเครียด อุ้ยดูตัวนี้สวยเปิดแล้วสบายใจ
ไฮโซมาก
ชีฟองเหรอยาย
ชีฟอง
สวยมากยาวเนี่ยใส่ไปงานบุญงานบวชลูก้ค้า
ขา คูหลอดเลยนะโอ ย ใส่แล้วแบบผู้ดีมีเงินนะ
งานบุญงานบวชมาเลย
ใส่แล้วดูเหมือนผู้ดีมีเงินอะลูกค้า
ใส่ไปงานแบบ
แต่แล้วดูเหมือนผู้ดีมีเงินฮะแต่จริงๆแล้วไม่มีเลย
งานลูกอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนลูกจ่ายไปจ่ายค่าเทอมลูก ไป
นี่ลูกค้า
อะไรวะเนี่ยเพลง
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วลิขสิทธิ์อีกแล้ว
ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
ลูกไม้ลูกค้า
ลูกไม้ทั้งตัวค่ะสั้นเซ็กซี่มากหมดยัง
ยัง
เยอะมากเลยนะ
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่
มอสซูโมมีแบรนด์นะลูกค้า
7,300ค่ะพี่นาดาเยอะมาก
รีวาย
เดี๋ยวหนูนับก่อนเพราะว่าหนูเพิ่งเปิดตัวนี้งานมาใหม่เพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง
ก็มี
ผ้าใหม่เลยเอาไปเปิดไม่ต้องกุ้มใจตัวรีวิวส่งฟรีจ้ะ
ใหม่สะอาดเลยแหละลูกค้า
ยังส่งได้อยู่ใช่ปะ
คือเอาง่ายแขวนเราได้เลยอ่ะเดี๋ยวมันก็ไข่
ส่งได้อีกส่งได้อีก
เอาไปรีดหน่อยก็ได้ลูกค้า
ตัวนะ
จำนวนนะพี่นับในไลฟ์ได้เลยนะคะพี่ได้ไปทุกตัวอยากให้ย้อนดูตั้งแต่แรกเพราะว่าสวยมากจริงๆแล้วก็สะอาดด้วย
ไม่ต้องซัก ไม่ต้องซักนะลูกค้านะ
นี่ถือว่างานเกรด A บวกๆเลยนะคะงานแบบเนี้ย สวยด้วย
เนี่ยลูกค้าแบบ
A บวกๆชอบสไตล์แฟชั่น
เนี่ย
US นะคะแนะนำเล่นตัวนี้เลยไม่ผิดหวัง
ผูกคอนะแล้วก็มามัดข้างหลังเนี่ยมัดโบ
พี่บีบีอยู่ไหมเนี่ยพี่บีบีควรได้นะควรเก็บงานนี้นะ
คอไม่ใช่ผมมีทะเลาะกันแล้วดึงคอนะ
แขนน่ารักลูกค้า
สวยนะ
โอ้นี่ทีนี้สวยมาก
นี่ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะลูกค้า
แล้วมีซับในด้วยนะเนี่ย
เป็นแบบเซ็กซี่ C2 หน้าอกอ่ะ ออกหลายแนวนะคะทำงานได้เที่ยวได้ไปงานได้ไปวัดไปวาได้เซ็กซี่ได้ยั่วยั่วบดบดก็มี
โอ้นี่สีฟ้าคลางนะครับฟ้าคลาง
โอ้ยน้ำไม่ย้อมเลย
ไฟก็มา
ยั่วยั่วบดบดก็มีนะ ลินินจ้ะ คละเนื้อผ้าเลยสวยมาก งานนี้งานแนะนำเลยจ้ะ
ลูกค้างานนี้สวยมากลูกค้า
สวยมากโหเอาอีกแล้วพี่ตามันมีแต่สวยๆเนาะ
สวยสวย
สวยจริงตัวนี้ป้าย cherry นะคะ cherry จำชื่อน้องไว้ คันสุดท้ายเขาออกไปยังวะนะ
ยัง วันนี้ส่งไทยนะส่งไทยนะใครลาได้นะครับ
นี่น่ารักเรยอน
ใครจะลาได้ใครจะลาก็ลาได้นะ
ป้ายค่ะขอป้ายค่ะ
หมดแล้วจ้าสุดท้ายท้ายสุด
หมดแล้วจ้าโอเคค่ะรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ใหม่ทุกตัวใหม่ทุก